บ่แม่นเพิ่นออกสำนี้อีกเนี่ย
บ่
สองตะกร้าสามตะกร้ามันอยู่มุมนี้เอาสองเทื่อก็ยังออกอยู่
เต็มตะกร้านี่เนาะแต่ละเทื่อ
แม่น
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ออกเลยเด้อน้องพ่อน้องเจนายเนาะ
แม่น
นี่พ่อน้องเจนายเห็นจ้ะพ่อน้องเจนายไปตามแม่น้องเจนายมาพ่อน้องเจนายเด็กไทยพ่อแม่พี่น้องบึงดู คุณน่ะ
ระวังดอกน้อยเด้อ
ตอนเฮ็ดงานคือบ่เห็น
บ่รู้คือกัน
ดอกน้อยก็มี
เบิ่งดอกเพิ่น
ดอกโอ้ยบานแล้วก็มี
โอ้ยในกองก้านผู้ไปเห็นตะขาผู้ข้างล่างผู้
เห็นขาบ่ ในกล้องเห็นแน่
อู้ย
ขาวๆฮะ มาพ่อแม่พี่น้อง
อย่าฮื้อกันเด้อ
ให้พ่อน้องเจนายเหือด้วยจ้ะ กลางคืน
นี่นะนี่
ใช่
เป็นดินอยู่นี่ นี่น้อยเป็นยาวเข้าไปข้างในจ้ะ
นี่จ้ะ ไปเปิดก่อนพ่อน้องเจนาย สิหลายอยู่บ่ มาลุ้นกันด้วยจ้า ค่ำคืนนี้ยาวไปยาวไปเนี่ย ขัดออกก็ได้ยาวอยู่ดอกเนาะพ่อน้องเจนายเนาะ ขัดไปเลยเจอขัดไปเลยเจอนี่ ขออนุญาตเปิดกันด้วยจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ มือเสร็จละ ขาวอยู่
สองเวลปุ๊
ใช่
อู้ขาวขาวตัว
แค่เหยียบมา โอ้ เพิ่นทางขึ้นไปจุ่มไปจุ่มเนาะพ่อน้องเจนายเนาะ โอ้ หนึ่งกองทางจ้ะมาลุ้นกันว่าสิได้หลายหรือได้น้อยสิเต็มตะกร้าหมานเฮาอยู่บ่ ลุยเลยพ่อน้องเจนายนี่เสียม
เสียม เอาจากนี้ไปเลยเนาะ
โอเค เอาตะกร้าเธอ เฮ้ยพ่อน้องเจนายอยู่ใส่แล้วท่านเอาตัวน้อยนี่ก่อนบ่ จุ่มที่เราเห็นทีแรกนี่
อย่าเหยียบมัน
ดอก เริ่มเลยจ้ะ ขออนุญาตบ่ใส่ถุงมือด้วยจ้ะถนัดไปถนัดมันเนาะพ่อน้องเจนายเนาะ พ่อน้องเจนายบ่ถนัด นี่ มีดอกนึงเด้ออยู่นี่
ดีนี่ฝนตกเหนียวดีฮะ เกะอะไรเงี้ยเอา
ไปลุย ว่าสิได้เก็บมื้ออื่นเช้า ได้เก็บก่อนเนาะ
ลอยออกว่าแล้วมันเอา
เอาแหง กับเลาะอยู่แถว บ้านกะ คือบ่นั้น บ่เห็นเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเลาะเช้าก็ได้เนาะเพราะว่า เพิ่น จังใดหาก็ขึ้นหรือเปล่า เฮ็ดนี่สิใหญ่ไวด้วยจ้ะต้องฟ้าวเก็บฟ้าวเอา
จงไว้บ่ได้
จงไว้ก็บ่ได้ ไผพาจง <laughs> พ่อน้องเจ้านาย เราอยู่กันทิศทางอีกแล้วปะเนี่ย เก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเนี่ยพ่อแม่พี่น้องมักได้เฮ็ดนี่ เห็ดปวกด้วยจ้ะแม่น้องเจ้านายห้องเห็ดสีขาวๆเห็ดถอดหรือเห็ดโคนหลวงเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
เป็นก้อนสิ
ดิน
ดิน
ดินด้วยจ้ะที่เป็นก้อน ขุดแหละ แล้วก็ยังขุด ลุยเลย ปุดจุ่มนี่ งาม
งาม ไปก่อน
นี่ที่ออกอีกอยู่เด้นี่หมู่นี่ค่ะมื้ออื่นค่ะ
บ่มื้ออื่นก็รอบหน้า
แม่น
เพิ่นยังบ่แม่นเพิ่นออกสำนิอยู่เนี่ย
บ่
สองตะกร้าสามตะกร้ามันอยู่มุมนี้เอาสองเทื่อก็ยังออกอยู่
เต็มตะกร้านี่เนาะแต่ละเทื่อ
แม่น
พ่อแม่พี่น้องรอเลย
กรอบคัก
อย่าลุนอย่าลุนอย่าลุน
ดินกับดินเหนียว
เฮ็ดหมูแรกสิลุนอยู่จักหน่อยด้วยจ้ะ ธรรมดาเนาะ แข็งหรือเหนียวทั้งแข็งทั้งเหนียวเบิ่งนี่
หักปามหักเนาะ เป็นดินทรายก็บ่ได้เนาะ
เฮ้ยดินทรายก็ ปลื้มขนาดแล้ว
ดึงพวดกันพวดขึ้นหมด
ทำแบบนี้ สมบูรณ์บ่
โอ้กินกัน
ใช่มันจะเอาไปได้จ้ะ
เนี่ยเรียงแถวมานี่เลยนี่
เรียงกันไปเลย เอากระสีอุ้ยไว้ตามหลังในจักหน่อยได้จ้ะ <laughs> มันสิเป็นสไตล์เฮาเลยเด้บัดนี้ อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเลยเด้
นะดอกนี้นะ งาม
ได้เบิก <laughs> นี่ ตะมุตะมิคือเฮาเลย
ดอกนี้ไม่ได้เห็นนี่เพียงเป็น
เพิ่นจะได้เอาไฟโคมไกล แบบ ถ้าเลื่อมใส่เฮ็ดหลายพ่อแม่พี่น้องสิบ่เห็นเฮ็ด ไผ่สะออนเฮ็ดหมูนี่มาจกมือเข้ามา ดอกอ้วนตะปุตะปิอยู่ นี่ ดอกเฮ็ด
ไฟค่อยพูดบ่เห็นดอกเห็ด เห็นมันเป็นพูด
บ่เห็นแล้ว ไหน ฝาแฝดอยู่นี่ เราก็อยากเก็บให้อยู่ ได้เอาขาตั้งกล้องมา ที่จะได้เพื่อนน้องเจ้านายมันสิฮัก
สองดอกนี่เอาลูกอยู่ใกล้หมู่ นี่สองดอกนี่
งัดมาเลย
เฮ้ยเตียงกาเลยมือเป็นฮัดว่ะ
บ่อยากขึ้น
โอ้ย เสือสยามนี่ อวบ
ขาวอวบอวบ อวบระยะสุดท้ายแล้วนี่ฮะ
มืออื่นก็เป็นงี้แหละ อื่นก็
บ่มาเลาะมือนี้กับมืออื่นกับปีงี้เลยจ้ะ ไม่ได้เห็นบอกน้อยเดียวนึงได้นี่
เดียวนึงนี่ เดียวนึงนี่
ตรงไหนพนังเจ้านาย
นี่ไป
ส่องให้เขานี่ เขาก็ย่านเขาเหยียบ ไปเดี๋ยวค่อยหาก็ได้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ไปนี่ไปนี่ นี่สามดอกอยู่นี่ เฮ้ยพี่น้องลายตานะแม่น้องเจ้านาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีจุ่มนี่นั่น เฮาคุดเฮา คือเอากองทางออกแปลนแท้ เพิ่นสิบ่เลาะนะเฮาบ่มืออื่น ต้องอย่าให้พลาดจักโพนด้วยพะน้องเจ้านาย เสียงรถไป มีเสียงรถเลยเด้อ กิ้งล็อกแรกเลย นี่จ้ะ เก็บมาสักหน่อยสักหน่อย
ต้องเตรียม
วาย ไฟโคม ไปเงียบไปก็จ้ะ ยังเหลือหลายอยู่เด้อผม ขาวไปยี่อยู่
บ้านก็มีแล้ว
ออกหลายไส้เนาะ
นี่
นี่ <laughs> เฮ็ดเด้อนี่เพิ่นต้องจะรายงานแล้ววันนี้
อีกแล้ว
หน้าตาบ่ค่อยคือเฮ็ดสักเท่าไหร่เลย
นี่
<laughs> เพราะหยัง ไฟโคมไฟโคม เอาเพิ่นต้องจะนายเพิ่นไปได้งัดนี่ นี่ แน่
บ่เห็น
ไม่เห็น งัดมา งัดมาเรื่อยๆ จุ่มลงไปเลย โอ้ชุดขาเพิ่นมีสำนี้
อืม
ขาเพิ่นสั่นเนาะ
ขาเพิ่นสั่น
ไฟเขาก็สิวูบวาบวูบวาบอยู่จักหน่อยได้อจ้ะ
บ่เปิดก็บ่เห็นเห็ด
ถ้าไฟต้องไฟเฮานี่ต้องอยู่แบบนี้ นี่ข้างหลังนี่ค่ะน้องเจนายก็ยังบ่งัด
ข้างหลังใส่อีก
นี่ดิ ตรงนี้ นี่ค่ะ
หมด
มดคือคืนนะ
หมดขึ้นเป็นไรนี่
มดก็อยากกินเห็ด นอนกิน
นอนกินขาเลย
นอนกินหมดแล้ว แล้วก็ นี่สองดอก
เรียกดอก
สอง
ที่ตรงใด
ไม่ได้อยู่ข้างนี้เลย งัดขึ้น ป้า เสียมคมหรือแหงเยอะ ตรงไหนคะน้องเจนาย ไปริมๆนี่ก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องไผรอตั้งตารอคอยทางเพิ่นกับแป๊บนึงด้วยจ้ะ หายไปใส่แล้ว ให้ทาง หายเวบไปใส่แล้ว ยกขึ้นมาหน่อยเด้อ
ช่วย
มีสามดอกนี่ละ เป็นหนอนเนี่ยเพราะน้องเจ้านายขาเพิ่น โต
บางดอกก็เป็นบางดอกก็บ่เป็น
ไป ได้
เอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อเนาะนี่ ขาเพิ่นให้ใดก็อันนั้นแหละ
ดอกให้มาแต่ใส่พ่อน้องเจ้านาย
มันนั่นนอนกิน
บ่ หลังหันนั่นนั่น
อ๋อนี่ บ่เห็น
แต่ก็จะเป็นอย่างซี่เอ้าโผล่มาอีก
นอนกินขามันเบิดแล้วบ่ ดอกเดียว
เอามาดู
ดอกบาน ดอกบานมันต้องจิกก็ได้มั้ง
ไม่ต้องขุด
คุณนะ เอาไปได้เลยคุณนะ
เอาโคมนี้ นี่
เนี่ย
นอนเยอะๆเลย นี่จ้ะ
เอาไว้เป็นเชือกนะ
ไปพ่อน้องเจ้านายต้องได้อีก นี่ ไปให้พ่อน้องเจ้านายงัดก่อนเนาะ มา เสียบไปเลยจ้ะเริ่มเลย แบบนี้แม่เราจะงามพ่อน้องเจ้านายเนาะ
โอ้ย
โอ้โห
มาจากใส่นี่
ขายาวนะฮะ
มันพวกอื่นคือขาจะสั่นนี่
ลงหมูลงเว้ยพ่อน้องเจ้านาย
เฮ้ยตกใจเบิด เรา
ของแถมของแถม
เอาไว้เอา ดึกดืออยู่เฮ้ย
กำลังว่าสีโล ไปสวยเอาก่อน
กี่เดือนหลายขนาด
อยู่ธรรมดา ตกเบ็ดเนาะ สามดอก
เปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้วบ่
ลองกิน
คือเป็นเปื่อยๆเนาะเฮ็ดเนาะ ดอกแข็งก็แข็งดอกงามก็งาม
<laughs> หนูก็ได้
หนูก็ซาดกินเนาะกินฮอตเฮ็ดหนอน บอกไว้ให้คนกินเลย หนูก็อยากเด้อหนูว่ะ ชมแล้วเบิ่งนี่ อ้วนตุ๊บเนาะ
ท่านมีดอกไหมนี่ มีแต่ขา
อ้วนตุ๊บเลย มา หักลูกน้อยจะไหน
บ่ฮักก็เห็นเห็นบ่
หักออกมันสิ มันโมโอ้ยเอาบ่ได้พี่น้องจะไหน
แบบนี้ได้
บ่มี ขันกรอบแล้วบ่มี
แต่เป็นนิ่มๆมี ขาเพิ่น
เบิ่งง่ายเลยจ้ะ แต่เฮ็ดกับหนอนมันก็คู่กันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเจ้านายเนาะ มีคือกันเนาะ
มีแต่บ่ทันได้
บ่ทันได้หลายเดี๋ยวค่อยไปแต่งเอาจ้ะ โอ้ย มือคือสั่น
เป็นตะลึกเทะ นิ่มๆดอกนี่
ดอกใด
ตัวแตกนี่ นี่
เป็นผงเลย นี่จ้ะ
นี่
ตัวเป็นหนอนเขาสิเบิ่งรูเด้อ ไป เอาเก็บ
เป็น
เอากินละ
เบิดและบ่นี่จุ่มท้ายบ่
จุ่มสุดท้ายแล้วจ้ะ
ใส่ก็เงินเบิดมือแล้ว
เต็มตะกร้าอยู่เด้อว่าบ่ได้เด้อ แต่ต้องไปขูดดินอีก
ดินก็บ่หลาย
<laughs> บะ ดินบ่หลายเท่ากับเวลาไปขูดแล้วเป็นโล เนี่ย ดอกนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บตกเบิ่งดูมีอีกอยู่บ่ปะนี่ เอาใส่ตะกร้าไปน้องเจ้านาย
ดิน
นี่ เกือบเต็มเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ มาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้ะบัดนี้ เก็บตกก่อนเก็บตกก่อนโอ้โหโอ้จากนี้ฮอดพุ่นเลยเด้เฮ็ดเฮาค่ะ
ธรรมดาเด้
บ่ธรรมดาดอกมา เก็บตกจ้ะ อยู่ไกลหมู่ไกลพวกเนาะ แต่ดอกเพิ่นหะนะ
ดอกเป็นงาม บิบิแล้วก็บิยังบ่พอขาอยู่
ขาขึ้นยาวอะได้ขอเบิ่งในหันมาพี่
เบิ่ง
มันขาเพื่อนเลย นี่ สวยงามตามท้องเรื่องไป มาเบิ่งผลงานของเรากันจะเป็นหมดแล้วเนาะ
เบิด
ของแท้แล้วเนาะ นี่จ้ะ นี่เด้ผลงานของเราแจ้งอยู่บ่พี่น้องเจ้านาย
แจ้ง
ได้หลายเติมเนาะพี่น้องเจ้านายเนาะ บ่ต้องเว่าหลายเยหังเนาะไปเลยเนาะเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาลุ้นกันสิมีคลิปหน้าอยู่อะไป